ก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่โรงเรียนก็ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็เพื่อนผมก็จัดไปเลยครับตำมะถั่วครับ
ใส่เลยเพื่อน
ใช่ครับสวัสดีครับ วันนี้ผม POOMPHAM นะครับโอ้โหก็ไม่มีอะไรทำมากนะครับ ก็วันนี้ก็มีงานเปิดโลกของงานนะครับ เราก็หลับเพิ่งตื่นผมมาเพิ่งหลับเพิ่งตื่น แต่เพื่อนทำอะไรกินกันนานแล้ว
ปกตินะเออถ้ากูแบบถ้ากูไม่หิวนะ
ก็จะเอาเครื่องเคียงมานะครับ
ถ้ากูไม่หิวนะลดเหลือ
เฮ้ยยังดีว่ะ
หมดไปแล้วหนึ่งหกอร่อยไหมก่อน อืม
เค็มแต่ดี
สุดยอด
ไม่เค็มไม่เค็มกับข้าวจะจับพอดี
แล้วระหว่างกับอะไรเค็มเลยกันอืมโอเคเรารู้ๆกันครับ
มึงอย่ามั่วดิ
อืมจาง
หนาเนอะมึงมาจิกมึงมันอัดอยู่เยอะพูดไม่ได้
ไม่เป็นไร ผมตัดได้ผมตัดได้
แต่ฉันจะพูดเร็ว
เอาถุงมา เอาถุงออกเดี๋ยวกูจะขออันนี้เข้าอ่ะ
จิ้มก่อนได้ไหม
มันไทยอ่าถุงเนาะ
ไหน ไม่ต้องคิดก็เอา
อ่าโซะ
อ่ะอีกะบอกขนาดนี้กะเออเออมีอ่ะ
อ่าขึ้นชอบไปวะดูมันอ่ะ
เอ้ยนี่นะน้องกินไหม
ถามจริง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมันจิ้มได้
เฮ้ยมึงใส่ถุงอะไรไว้อะ
เฮ้ยวันวันปัดวันปัดชิมอะใครก็คือฮาฮะตามเล่งหมดอะเอาลูกบาศก์มาเลยนี่
ให้อีกมา
สอนมาอีกอะมกขนาด
เอาเร็ว ไปไหนมาครับ ซื้อขนม ลำเหรอถอดเกิบด้วยซัด
โอเดียวโอเดียว
ครับส้มตำเมื่อกี้ลำก่อนครับ
เก็บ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 
ลำก่อน
เก็บขวด
เด็กเกมมือครับ กินอิ่มเด็กเกมมือ
ตัวการโต้ไม่เกี่ยว
เฮ้ยกูกินหน่อยดี
พอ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 อันนี้มันตามละเก็บละเก็บละ
โซ่อีกรอบนะครับ
ให้ให้เอา
จะกินแต่กะ
ของเราจ้า
เหมาะ
คือไม่ได้จริง
ชี้ชี้ช่วยได้หน่อยอี
อ่ะ
ได้ละได้อยู่ได้อยู่
แต่บอกว่าโชว์กล้อง
อืมแต่ผสมน้ำห้าอ่ะอีเลยอะ
เหมาะ
เนี่ย
อีกก่อนบอกคำเลย
ไม่เคยขอหนึ่งคำ
ถ่ายวิดีโออีก
อีกอะหม้อขนาด
รับลูกคาบสุดยอดทุกสถานการณ์
ผมมีเลยอ่ะ
ก็วันนี้ไม่มีอะไรทำก็มาเล่นบิงโกนะครับ วันว่างๆครับผม
ไปเงินหมานี่
เออคืออย่างเงี้ย
หนึ่งเก้าเอาเรามาเอาเรามาเรา
ไหน
ก็สวัสดีครับหลังจากที่เราไปโรงเรียนมาแล้วเราก็จะมาซ้อมกีฬาต่อนะครับผม
ตู้อะไรตู้เลยเนี่ย
นี่ก็มาขึ้นเทที่อบจนะครับ
โจเนี่ยโกโท
เออกกทเออเดี๋ยวเราก็ไปซ้อมกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เซตที่สองนะครับ อีกหนึ่งเซตนะครับ สู้ ก็เซตสุดท้ายแล้วนะครับ สุดยอด วันนี้ลงสามสิบนาทีสามเที่ยวนะครับ ความเร็วสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สุดๆอะขออาบน้ำแต่งตัวกลับบ้านก่อนครับแล้วเราก็จะกลับบ้านกันนะครับ กลับบ้านกันนะครับ